สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามชมกันต่อนะครับ คลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเป็น EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมการทำกล่อง trimmer ซึ่งกล่อง trimmer นี้เป็นอเนกประสงค์นะครับ เอาไว้เป็นโต๊ะทำเซาะร่องนะครับทำบล็อกจอยหรือว่า ลบมุมต่างๆนะครับ ตัวนี้จะทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังปิดฝาข้างนะครับ เพื่อให้ด้านในสามารถวางของเล็กๆน้อยๆได้ครับ การยึดก็จะยึดด้วยตะปูลมนะครับ ง่ายๆ แล้วก็เข้ากาวนะครับ เข้ากาวแล้วยึดด้วยตะปูลมครับ เสร็จแล้วเราก็มาแกะตัวยึดออกนะครับ อันนี้ผมก็ทดสอบความลื่นครับว่าความลื่นเพียงพอไหมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาตัว trimmer เข้าประกอบกับตัวโต๊ะตัวนี้นะครับ ก็จะทำการถอดเสื้อของ trimmer ออกมานะครับ เพื่อง่ายในการประกอบ แผ่น plate ตัวนี้ผมซื้อมาแยกต่างหากนะครับ แล้วก็ในคลิปที่แล้วนะครับ ได้ทำการวัดขนาดเจาะรูเพื่อยึดกับตัว trimmer นะครับ ซึ่ง plate นี้เราก็หาซื้อได้ใน Lazada นะครับ ราคาไม่แพงประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เราสามารถเอาไปติดกับโต๊ะตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับ แต่นี่ผมทดลองทำกับตัวกล่องขนาดเล็กนะครับ เพื่อจะทดลองดูว่ามันสามารถ ใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนดอก trimmer ที่จะใช้งานเข้าไปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องเซาะร่องไอ้ตัวแผ่นเลื่อนข้างบนนะครับ ทำการประกอบยึดน็อตครับ พื้นที่ข้างในเราสามารถที่จะเก็บสายเก็บเครื่องมืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครอบครับ ฝาครอบตัวนี้จะให้มากับแผ่นเพลทที่ซื้อมานะครับ มี 4 ขนาดให้เลือกนะครับ ปิดเอาไว้เพื่อป้องกันฝุ่นหล่นลงไปด้านล่างนะครับ ตรงที่ใส่ดอก trimmer นะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับเลื่อนดอก trimmer เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะมาเซาะร่องไอตัวแผ่นสไลด์ด้านบนนะครับ เพื่อให้เป็นร่องถาวรไว้นะครับ พอเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทดลองมาทำตัวบล็อกจอยนะครับ เข้ามุมไม้ อันนี้ก็ซ้อร่องนะครับ ซ้อร่องเป็นไกด์เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมวัดขนาดเพื่อทำเดือยไม้นะครับ ซึ่งเดือยไม้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำติดไว้กับแผ่นไม้ที่ผมหนีบไว้นะครับ ใช้กาวร้อนยึดติดชั่วคราวนะครับ เพื่อที่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองนะครับ อันนี้เป็นเศษไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าไม้เป็นลักษณะบล็อกจอยนะครับ โดยใช้ตัว trimmer ตัวนี้แล้วก็ ตัวสไลด์ตัวนี้นะ ใช้คู่กับเดือยที่ผมติดลงไปนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะครับ เริ่มแรกเราใช้ไม้ที่จะซ้อร่องนะครับ แนบไปกับตัวเดือยแล้วก็ทำการเซาะร่องไปเรื่อยๆนะครับ ในร่องต่อไปเราก็ยกไม้เสียบเข้าไปในเดือยนะครับ ซึ่งจะมีขนาดพอดีที่เราได้วัดไว้ตอนแรกนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับที่ผมจะทดลอง ใช้งานนะครับทดลองทำใช้งานดูนะครับ คราวนี้จะมาเข้าคู่กับไม้อีกอันหนึ่งนะครับ วิธีการวางผมก็จะเสียบในช่องสุดท้ายไว้แล้วก็เอาไม้อีกอันหนึ่งมาแนบเข้าไปเลยครับแล้วก็ทำการซ้อร่องเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นเอาไม้อันที่หนึ่งออกครับ อันที่สองก็เสียบเข้ารูเดือยเหมือนเดิมครับ คราวนี้ก็ลองมา เข้าบล็อกกันนะครับ ลองมาต่อไม้กันว่าที่เราซ้อไว้เมื่อกี้นะครับที่เราซ้อร่องไว้เมื่อกี้ สามารถเข้าไม้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับการเข้าไม้ก็จะเราสามารถที่จะเข้ามุมไม้แบบนี้ได้นะครับซึ่งสามารถไปทำเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องเป็นบล็อกซึ่งปลายไม้ที่ เหลือออกมาอันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งนะครับความลึกความตื้นนะครับ ลองสะบัดดูไม่หลุดนะครับถ้าเกิดว่าเดือยเราทำพอดี กับดอก trimmer นะครับมันก็จะฟิตกันพอดีนะครับเดี๋ยวผมลองทำอีกด้านหนึ่งครับ แผ่นถัดไปเราก็แนบเหมือนเดิมนะครับ มุมที่แนบนี่เราต้องหมุนให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าแนบผิดข้างเวลา เข้าบล็อกครบทั้ง4อันแล้วจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ ออกตัวไว้นิดนึงชุดนี้เป็นชุดทดลองทำครั้งแรกนะครับ ซึ่งงานอาจจะออกมาไม่ดีซึ่งค่อยๆพัฒนาตัวต่อไปนะครับ อันนี้ทดลองทำนะครับแล้วก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่จะเอาไปต่อยอด ทำต่อไปนะครับ เผื่อใครได้ใช้นะครับ ไม้ที่ใช้นี่ผมใช้เศษไม้นะครับ ขนาดอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำจริงทดลองอยู่นะครับ ไม้อาจจะสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ ผมทำไว้3อันลองมาเข้าไม้ดูครับ อันนี้ทดลองทำนะครับ จากเศษไม้เราก็สามารถเข้าไม้เข้ามุมได้นะครับ ซึ่งจากลักษณะนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ทำเป็นงานอย่างอื่นได้นะครับ เป็นไอเดียทำอย่างอื่นได้ แล้วก็ขนาดร่องเราก็เปลี่ยนไปตามดอก trimmer นะครับ เปลี่ยนไปตามขนาด แล้วก็เดือยเราก็วัดไปตามขนาดนะครับ แผ่นไม้ที่ผมหนีบไว้ด้านหลังนี่เราสามารถที่จะยึดเอาเป็นขนาดเดือยไซส์นี้ได้นะครับ พอทำชุดต่อไปเราก็อาจจะเปลี่ยนเดือยหรือว่าเปลี่ยนแผ่นไม้ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับ EP 2 วันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ติดตามต่อนะครับใน EP 3 นะครับ ซึ่งจะเป็นตอนจบนะครับ ซึ่งผมจะทำจิ๊กไว้ใช้งานขึ้นมาอีก 2 ชิ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปถัดๆไปแล้วก็อย่าลืม ติดตามชมคลิปถัดๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ